สวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาพฤษภาคม 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูดาวพฤหัสคือดาวตนุลัคนาหรือดาวประจำตัวนั่นเองดาวพฤหัสโยกหน้าดวงชะตาตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ดีนะครับพฤหัสโยกหน้าดวงชะตานะครับ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวการเงินก็เข้มแข็งเป็นเกษตรแต่ว่าเดือนนี้ก็ต้องบอกนิดนึงครับว่าท่านจะเหนื่อยหน่อยนะ ไม่หน่อยละนะดาวเข้าภพอริถึง4ดวงนะครับ สังเกตดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายในวันที่31พฤษภาคือสิ้นเดือนนะดาวศุกร์เนี่ยนะ เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและก็เป็นดาวเจ้าเรือนอรินี่ ดาวอริเป็นเกษตรเนี่ย <coughs> อันนี้ถือว่าดีนะ สำหรับผมแล้วเนี่ยดาวเจ้าเรือนอริมรณะวินาศถ้าเป็นเกษตรอันนี้ก็ถือว่า สมบูรณ์หมายความว่าความเป็นอริมันเกิดขึ้นปัญหาอุปสรรคหรือการแข่งขันเนี่ยมันเกิดขึ้นแต่มันจะสำเร็จไปได้ด้วยดีนะเพราะว่าดาวเป็นเกษตรดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่6พฤษภาคม 2564 จะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนเนี่ย31พฤษภาสิ้นเดือนเลยก็เลยต้องเนี่ยมาร์กไว้ตำแหน่งนี้ไว้นะครับจะได้ทราบและเข้าใจกัน นะ อย่างที่บอกถามว่าปัญหามันเกิดสิครับเพราะดาว4ดวงมาอยู่ในภพอริเนี่ยมีปัญหาให้ต้องจัดการให้ต้องสะสางและที่สำคัญนะและที่สำคัญ ดาวอาทิตย์ คือดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ตกภพอริ มันมีปัญหาในการติดต่อเจรจาขอความช่วยเหลือนะแล้วก็ที่สำคัญพระราหูครับ พระราหูมาอยู่ร่วมกับอาทิตย์แบบนี้ไม่ค่อยดีเพราะถือว่าเป็นคู่คราดนะครับคู่คราดนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของ อันนี้คือทางหลักดาราศาสตร์ด้วยนะครับก็คือเงาของพระราหูเนี่ยจะบดบังพลังงานอะไรต่างๆนานาของดวงอาทิตย์นะแต่ ด้วยทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย มันไปเกิดในเรือนอรินะไปเกิดในเรือนปัญหาอุปสรรคฉะนั้น มันจะเกิดปัญหาอุปสรรค มากมายวุ่นวาย ในเรื่องกิจการการงานเรื่องชีวิตส่วนตัวของท่านเต็มไปหมด แต่มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเพราะอะไรเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเขาเป็นเกษตรนะดาวและที่อย่างดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้ามาเนี่ยถ้าเป็นดาวดวงอื่นเนี่ย เป็นอังคาร เป็น พระจันทร์ พระเสาร์พระพฤหัสหรือพระเคราะห์วงนอกเนี่ย จะดับ แต่พุธกับศุกร์เนี่ย ดับเหมือนกันครับแต่ดับในระยะเวลาแค่3วันนะ 3-4 วันคือไม่เกิน1สัปดาห์ เพราะว่าองศาของดาวเนี่ยนะดาวศุกร์กับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่เขาเรียกว่าเป็นพระเคราะห์วงในอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์ฉะนั้นเวลาที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย มันเหมือนของตกอยู่ข้างๆตัวเนี่ยพอเราขยับนิดเดียวเนี่ยมันก็เห็นมันก็เจอแล้วฉะนั้นเวลาทับมันทับไม่นาน ก็คือ ดาวศุกร์กับดาวพุธเนี่ยจะดับในระยะ 3-5 องศา นะ 3-5 องศาเท่านั้นซึ่ง1ราศีเนี่ยมี30องศาแล้วพระอาทิตย์เนี่ยโคจร ลา องศาละ1วันโดยเฉลี่ยนะโดยเฉลี่ยไม่ได้ตรงเป๊ะนะครับจะเดินประมาณองศาละ1วันฉะนั้น เนี่ย 3-5 องศาก็3วัน5วันไม่เกิน1สัปดาห์ ปัญหาที่มันจะเกิดมันก็จะเป็นช่วงนั้น นะครับเป็นช่วงนั้นฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลไปมากฉะนั้นดาวศุกร์ก็ถือว่าเป็นเกษตรนี่ถือว่าดีแล้วนอกจากดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าโชคลาภด้วยฉะนั้นดาวโชคลาภก็เป็นเกษตรเหมือนกัน แสดงว่าเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภหรืออะไรเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโอกาสดีๆมันก็สำเร็จครับนะมันก็สำเร็จและดาวอังคารเล็งลักษณ์นะดาวอังคารเป็นดาวเกี่ยวกับปุตตะนะบุตรบริวาร ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ มาอยู่ที่ภพที่7แก่ลัคนาเนี่ยก็ไม่ได้ไม่เสียทีนี้ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมครับเข้าสู่ราศีมิถุนซึ่งเป็นราศีธาตุลมนะ อันนี้ถือว่าดาวอยู่ถูกธาตุฉะนั้นดาวก็จะไม่แสดงผลร้าย ก็จะไม่แสดงผลร้ายหรือผลเสียในดวงชะตา กับท่านเลย ถือว่าโอเคนะตรงนี้ถือว่าโอเคและอย่างที่บอกอะ เรื่องดาวพฤหัสคือดาวประจำตัวของท่านไม่เดือดร้อนเพราะว่าดาวประจำตัวของท่านน่ะโยกหน้าดวงชะตา อยู่ในราศีกุมนะถือว่าโอเคนะดาวพฤหัสอยู่โยกหน้าดวงชะตาอย่างเงี้ยก็ถือว่าดวงชะตาของท่านเองก็ยังเข้มแข็งอยู่ ยังเข้มแข็งอยู่ ดาวเสาร์นี่ไม่ต้องพูดถึงดาวการเงินยาวๆไปอยู่แล้วนะครับ2ปีนะถึง 2566 ดาวเสาร์คือดาวการเงินอย่างที่บอกไงใจเย็นๆไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องบอกคุยเมื่อไหร่จะดีเมื่อไหร่จะดีเพราะว่าไหนบอกดาวเป็นเกษตรดาวเสาร์เป็น ลักษณะของดาวเสาร์เวลาให้คุณให้โทษจะให้แบบ ค่อยๆซึมลึกค่อยๆช้านานไม่รู้ตัว นะ รวยก็รวยแบบช้าๆนะเวลาลำบากก็ลำบากยาวนานเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะฉะนั้น เนี่ยลัคนาราศีธนูอ่ะ ก็คือเป็นลัคนาราศีที่สไตล์ชีวิตเป็นการสร้างเนื้อสร้างตัว นะเป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวแต่ส่วนใหญ่ก็เรื่องเงินจะดีเพราะอะไรเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวการเงินดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความมั่นคง นะแล้ว30 ปีจะเป็นเกษตรสักครั้งหนึ่งแบบนี้เนี่ย ก็เป็นผลดีต่อดวงชะตาแน่นอนเพียงแต่ว่าการแสดงผลของดาวเสาร์เนี่ยมันไม่ได้ว่าแบบตูมตามแบบโอ้โหได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินหลายล้านอะไรทันทีบางทีมันได้นะครับมันได้เป็นก้อนมันได้เป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆเป็นที่ดินเป็นบ้านเป็นอสังหาหรือเป็นเงิน จำนวนมากๆแต่ระยะเวลาในการที่เราต้องแลกมาเนี่ยมันก็นาน ใช่ไหมเช่นดีลนี้อาจจะมีค่าประมาณ100 ล้านอย่างเงี้ยนะถามว่า เนี่ยมันจะสำเร็จไหมบางทีมันสำเร็จกันที่ปลายปากกาเซ็นแก๊กเดียวถูกไหมแต่กว่าจะสำเร็จ นี่แหละนี่คือความเป็นดาวเสาร์นะมันอาจจะสำเร็จแบบบางคนอาจจะว่า ทำงานกินเงินเดือนนะแต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าตำแหน่งขึ้นเรื่อยๆขึ้นบ่อยๆนะค่อยๆขึ้นเงินเดือนก็ขึ้นเรื่อยๆอะไรเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะฉะนั้นเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ยเป็นลักษณะนี้แต่มันไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆมีโชคใหญ่ แบบ ตื่นตัวตื่นตูมไม่ทันตั้งตัว เป็นเศรษฐีแบบ เขาเรียกว่าอะไรสามล้อถูกหวยอย่างเงี้ยใช่ไหมมันไม่ใช่แบบนั้นไง บางทีโอเคบางคนอาจจะได้เป็นก้อนเป็นทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆหรือเป็นจำนวนเงินมากๆแต่ เวลาได้มาจริงๆแล้วก็รู้สึกธรรมดาเพราะว่าเหนื่อยมาเยอะแล้วไง <laughs> เข้าใจไหม คือเหนื่อยมาเยอะแล้วก็ไม่แปลกใจอะไรที่ต้องได้เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ไงเนี่ยลักษณะของราศีธนูนะ เหนื่อยหน่อยนะครับชัดเจนสำหรับเดือนนี้นะคือยังไงเข้าพบอริเข้าไปวุ่นวายกันตรงเนี้ย มันก็ต้องบอกว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนมีปัญหาให้ท่านต้องแก้หรือถ้ากรณีที่ต้องเป็นการแข่งขันการสอบการเลื่อนขั้นการโปรโมท ที่มีการแข่งขันมีคู่แข่งมีการประเมิน อย่างนี้ลัคนาราศีธนูผ่านฉลุยแต่เหนื่อย แต่เหนื่อยพูดง่ายๆว่า จะหวังสบายๆเนี่ยมันคงลำบากเพราะว่าอะไรดาวศุภะก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนศุภะเนี่ย ไปอยู่ในเรือนอริซะนี่ใช่ไหมงั้นไอ้ เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่สปอนเซอร์อะไรต่างๆนานาที่จะมาช่วยเหลือเนี่ย เหนื่อยนะ บางทีเดินไปเขาเรียกว่าอะไรบางทีจังหวะมันไม่ดีอ่ะไป ไม่ว่างคุยด้วยอะไรเงี้ยหรือว่ารับปากก็ลืมอะไรเงี้ยนะแต่ว่าทุกอย่างอ่ะมันก็จะสำเร็จไปได้เพียงแต่ว่าท่านก็ต้องใส่ใจ นะใส่ใจใส่ เขาเรียกว่า concentrate กับเรื่องนั้นมากๆหน่อยนะในการทำ คือถ้าเกิดว่ามีงานหรือมีภารกิจอะไรที่ท่านต้องทำให้ลุล่วงหรือสำเร็จเนี่ยก็ต้องใส่ใจแล้วก็ ตามหน่อยนะเหนื่อยหน่อยยอมเหนื่อยหน่อยนะแต่มันจะสำเร็จครับนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะชัดเจน เนี่ยคือยังไงซะดาวพฤหัสดีเนี่ย มันคุ้มครองดวงชะตาได้เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ย กรณีของลัคนาราศีธนูกับมีนนะเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวฉะนั้นเมื่อดาวพฤหัสดีซะอย่างเนี่ย ดวงอื่นก็เขาเรียกว่า พลอยที่จะ ส่งเสริมกันไปด้วยถึงแม้ว่าดาวจะอยู่ในมุมร้ายเนี่ยอย่างธนูเนี่ยต้องบอกว่าทำนายค่อนข้างยากอย่างที่บอกอ่ะ มันเข้าภพอริก็ต้องบอกว่ามันมีปัญหาเหนื่อยแต่ว่าดาวเจ้าเรือนอริเป็นเกษตร ใช่ไหมและดาวที่มาอยู่4ดวงเนี่ยดาวเยอะก็เหมือนเยอะคน เยอะคนก็เยอะความ นะเพราะฉะนั้น ก็ถึงได้บอกว่าท่านก็ต้องมีสมาธิแล้วก็ต้อง ลุยต้องแก้ต้องชนอย่าหนีปัญหานะแล้วจะมาสำเร็จลงได้ ถือว่าค่อนข้างโอเคเห็นไหมดาวเกต เข้าภพกรรมะ นะเกี่ยวกับการงานเขาเรียกว่าดาว ท่านอาจจะได้เจองานแปลกๆนะคือดาวเกตเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจิตวิญญาณมาอยู่ในภพกรรมะแบบเนี้ย งานของท่านมันก็จะเขาเรียกว่า มันวุ่นวายมันกระตุ้นเพราะอะไรเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานก็ไปอยู่ในภพอริด้วยเนี่ย คือเราต้องตามดาวไปไงใช่ไหมไอ้ดาวเกตมาอยู่ในภพกรรมะเนี่ยมันทายอะไรไม่ได้เพราะว่าดาวเกตมันไม่มีเรือนเป็นของตัวเองแต่มาแสดงผลในภพกรรมะแสดงว่างานของท่านมันจะเกิดเขาเรียกว่า เรื่องราวที่มันแปลกๆคาดไม่ถึงเอาแน่เอานอนไม่ได้ทีนี้เราก็ต้องไปดูเจ้าเรือนการงานเจ้าเรือนการงานคือดาวพุธครับ ดาวพุธดันไปอยู่อริอันนี้แหละที่เป็นปัญหานะครับแต่ ก็อย่างที่บอกอะยังไงผมก็ว่าปัญหาทุกอย่างมันจบได้แก้ได้เพราะดาวพุธก็ อยู่คู่กับดาวศุกร์เป็นคู่ธาตุครับอยู่ได้สบายไม่มีปัญหานะ ถือว่าค่อนข้างโอเค แล้วก็ดาวพฤหัสเองก็ยังส่งผลดีต่อดวงชะตา ก็เขาเรียกว่ามันผ่านไปได้ มันผ่านไปได้เพราะในภาพรวมแล้วตลอดระยะเวลา ในภาพรวมทั้งปีเนี่ยธนูดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเดือนนี้อย่างที่บอกดาวมันโคจรเข้าภพอริ มันจะมาเหนื่อยก็ช่วงนี้แหละครับก็เดือนเดียวนะเอาเป็นว่าเดือนเนี้ย เหนื่อยที่สุดหนักที่สุด ต้องมีปัญหาให้ต้องแก้ไขให้วุ่นวายนะก็ตามสถานการณ์บ้านเมืองเห็นไหม จังหวะเนี่ยโควิดมาเนี่ยปรับแผนงาน บางท่าน work from home บางท่านต้องปรับเปลี่ยนองค์กรต้องรื้อระบบต้องอะไรกันวุ่นวายนะครับเหนื่อยหน่อยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนูนะแต่สุขภาพเอง ก็ถือว่าโอเคยังไม่มีปัญหา ก็ พักผ่อนให้เยอะๆแล้วกันนะแล้วก็ระวังสุขภาพเพราะว่า เรื่องของโรคระบาดในตอนนี้นะโควิดเนี่ยนะเราไม่สามารถจะมาบอกดูดวงได้ว่าราศีไหนจะติดไม่ติดเนี่ย มันมีโอกาสติดได้ทั้งหมดอ่ะฉะนั้นท่านต้องระมัดระวังรักษาตัวนะครับดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างดูแลคนที่รัก ทั้งที่ท่านรักและคนที่รักท่านนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะอยู่รอดปลอดภัยนะครับปราศจากอันตรายโรคภัยทั้งปวงนะครับ ในเดือนนี้นะพฤษภาคมผ่านไปให้ได้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะก็คลิปนี้ประมาณนี้นะก็เป็นกำลังใจให้ยังไงก็ผ่านได้อยู่แล้วนะครับถือว่าภาพรวมดูดีนะเขาเรียกว่าชีวิตคนมันไม่มาเจ๊งในเดือนนี้เดือนเดียวหรอกนะเพราะภาพรวมธนูดีนะเพียงแต่ว่าต้องบอกตรงๆว่าเหนื่อยครับนะสำหรับเดือนนี้นะก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็ ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งนะครับยังไงต้องขอขอบคุณอีกครั้งและท้ายคลิปก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับชมต่อไปอีกสักนิดนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ